จังหวัดปราจีนบุรี คอหวยย่องขอเลขเด็ดท้าวเวสสุวรรณ โค้งสุดท้าย คอหวยย่องขอเลขเด็ดท้าวเวสสุวรรณ วัดแจ้งประจันตคาม กลางดึกหวังแก้จนในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ ในช่วง3 ทุ่มของคืนเมื่อวาน บรรดาคอหวยนักเสี่ยงโชค พากันเดินทางไปกราบไหว้บนบานท้าวเวสสุวรรณ วัดแจ้งเมืองเก่า ตำบลประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ท้าวเวสสุวรรณที่สวยที่สุดและใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อขอเลขเด็ด ซึ่งมีเวลาเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงค่ะ มีทั้งหอบหิ้วดอกกุหลาบแดง พวงมาลัยสีแดงไปถวาย พร้อมทั้งล้วงปิงปองได้เลขเด็ดก็คือ 912 บางคนจุดธูปอธิษฐานเสี่ยงทายปักไว้บนกระถาง รอลุ้นตัวเลขที่จะปรากฏอย่างใจจดใจจ่อ สุดท้ายได้เลข 3 ตัวสมใจไปเสี่ยงนั่นคือ 753 กลับรอรุ้นอีกทีว่าจะโชคดีเหมือนตั้งใจหรือไม่ News24 ธนปกรณ์ วิศวามิตร ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน